ในขณะนี้เราก็อยู่นะเกม Minecraft และเกม Minecraft นี้ก็จะเป็นเกมที่ เราไม่มีอะไรทำอ่ะเราก็มานั่งอัดคลิปเลยอะผมไม่รู้ว่าคนเขาชอบดูอะไรกันอะ ชอบเล่น Minecraft ก็อัด Minecraft ดิ <laughs> มันไม่รู้ดิ พวกคุณชอบดูอะไรกันอะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย เดี๋ยวผมไปอ่านเนี่ยอ่ะ ก็เปิดคลิปก็ เอาแต่ทุกคนก็อยู่กับเกม Minecraft อีกรอบหนึ่งนะก็ ไปดูกัน ไป มา เราอยู่กับ map อะไรสักอย่างนี่แหละที่ว่ามันจะมีกูตั้งชื่อให้ map Rainbow อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมจะไปโชว์ฟาสบิทฮะ เอ้ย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  ผมยังแก้ปัญหาอย่างหนึ่งไม่ได้ก็คือปัญหาช่องไม่มีเสียงอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 มันไปบ้านกูอุ้ยไปบ้านกูอุ้ยมันไปบ้านกูอุ้ยโดนกันโปอีก เพื่อนบ้านแตกเพื่อน โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอา เอา เอาไปเลย ไปเลย ไป ไปอย่ามายุ่ง เพื่อนตายไปแล้วโอ้โหเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยทำไมเริ่มเกมมาแล้วบ้านกูแตกวะเนี่ย เอาโลกโลกเอาโลก เอ้ยอย่าโลกดิลูก อย่าโลกดิเฮ้ย โอ้โห นึก ต้องปิดพัดลมไหมเนี่ยเสียงพัดลมจะเข้าไหมเนี่ย ใครเพิ่งเปิดคลิปเองนะเว้ย โอ้โหนะมีธนูเหรอ โอ้น่ากลัวมากเลยครับทุกคน การเล่นดีๆนั้นเราจะต้องไม่โลกไม่ล้น อุ้ยบ้านใครแตกวะนะเสียงดังชี้หาย โอเค ไปบุกกันดีกว่า เราเล่นเราจะต้องบุก ไป ผมเบิกได้รู้จักกูป่ะกูเดี๋ยวโอ้โหเจอยศใหญ่แล้วเนี่ยตอนนี้เจอยศใหญ่ ด่านนี้ผมไม่ชอบอะ ด่านนี้ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ มันดูเล่นยากๆ เดี๋ยว ใครทำอะไรวะ ไป อ้า เตอเตอเดเดเตอเตอเตอเดเด ขุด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  เร็ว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 อู้เด็ดได้สวอต <laughs> ดาบสวอต ทุกคนเคยสงสัยไหมว่า อะไรอีกวันเนี้ยเป็นไรเนี่ยตีฟ เดวิด เดวิดนายเป็นไร อ่านว่าเดวิดไหม เดวิดแหละ ไม่ใช่ก็ ช่างแม่งมัน อ่านว่าเดวิดแหละ เนี่ยเดวิด X2 เอาเฮ้ย ของหาย โธ่ แม่ ของคือหายซะ อะไรใครบุกมา บอกเพไอ้น้องและเพสจะไปจัดการมันเอง ทุกคนไปถึงตัวกลางหมดแล้วทีมกูยังไม่ไปไหนเลย ไป ใครมันต่อตกก็ไม่รู้ อ้า ธนูด้วย ไหนซีดอะไรมันห้าวซีดนี้มันห้าว โอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โห ทำไมสีมันดูนวลเนียกันจังเลย อือหือ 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 อื้อหือ โอ้โห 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 กูว่ากูจะไป กูไม่ไปละ เรามาฟาร์มกันดีกว่า ผมมีปัญหาอย่างหนึ่งกับการทำคลิปก็คือการทำปกคลิปนะฮะ แต่ไม่เป็นนะ ทำเป็นอยู่แหละแต่แบบไม่สวย แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่แก้ไม่ได้ก็คือปัญหาเสียงฮะ ไม่รู้เป็นเพราะหอบอะไร เอาอะไร ทิ้งไป จัดของ จัดของ กลับบ้านด้วยเพื่ออยากกลับ ใครมันวางอะไร โอ้ เรามีสปีดนะ เราโหดนะ อะไร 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 เอา <laughs> โลกตาย นายโรคตายเหรอ นายคิดว่านายโรคแล้วนายเฟี้ยวเหรอ นี่ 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 ว้าว มันมีธนูไฟด้วย โอ้ หวัดดีนาย โอ้ นาย มันมีธนูไฟอ่ะ ก่อน มึงบังกู มึงบังกูไหมอ่ะ มึงบังกูไหมเนี่ย โอ้โห อะไรอย่างชอบเลย พวกห่าเนี่ยมึงตอบกลับไปดีๆไม่เป็นไร บังกูไหม โอ้โห โอ้กูกำลังจะทำปกคลิปปะทอ ตื่นตื่นตื่นมันมาแล้ว จุดจบของเราอะ <sighs> คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ผมก็อยากตัดต่อให้มันดีนะแต่ผมจะ แต่ละคลิปผมก็ทำได้สุดความสามารถแล้วครับ ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และแชร์ไปทุกคนรู้เลยว่าช่องเล็กๆแบบนี้ที่คุณภาพดีๆแต่คนทำจริงใจก็ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคน ขอบคุณคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ใครแชร์ก็ฝากแชร์ไปเลยนะครับ ให้ทุกคนบนโลกนี้ได้รู้ว่าช่องเล็กๆของเราจะเติบโตไปด้วยกันครับ ไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย